ทุกคน วันนี้นะคะ เจ็บคอกันหรือเปล่าค่ะ ฝนยังไม่หยุดตกเลยนะคะ แล้วเราจะดูแลตัวเองอย่างไร เมื่อมีอาการเจ็บคอค่ะ หมอภูมิแพ้หมอฉัตรทิมานะคะ กุมารแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้ฝนยังคงตกอยู่นะคะ แล้วก็มีเชื้อโรคอีกมากมายนะคะ ที่มาเพิ่มขึ้นณขณะนี้เลย โดยเฉพาะตัวที่ยังไม่ไปไหนเลยนะก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ จริงๆ ตอนนี้ป้าหมอจะบอกว่าที่ตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยป้าหมอเจอเคสที่เป็นโควิดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งถือว่ามันน้อยลงมาก่อนในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถามว่าก็มีทั้งในผู้ใหญ่นะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ในเด็กๆ ซึ่งเป็นคนไข้ของป้าหมอเลยนะคะ จะบอกว่าโควิดเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาการเด่นหนักๆเลยนะคะ โดยเฉพาะของตัวโอไมครอนเนี่ย นอกจากไข้เนี่ยก็คือเจ็บคอนะคะ คนไข้ของป้าหมอบอกว่าเจ็บคอมากๆเลยเหมือนมีมีดอะไรมาบาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเจ็บคอเนี่ยมันก็คงต้องมาแยกก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเจ็บคอเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเราคงต้องแยกก่อนนะคะ ว่าจะเป็นเจ็บคอจากการติดเชื้อที่เมื่อกี้ป้าหมอเกริ่นไปเกี่ยวกับเรื่องของโควิด หรือเจ็บคอที่ไม่ใช่การติดเชื้อนะคะ เรามาดูการติดเชื้อกันก่อนค่ะอาการเจ็บคอที่เกิดจากการติดเชื้อเนี่ยคงแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็คือเป็นอาการเจ็บคอที่เกิดจากเชื้อไวรัส หรือเป็นการเจ็บคอที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ถ้าเป็นการเจ็บคอที่เกิดจากเชื้อไวรัส เมื่อกี้ตัวแรกที่พูดถึงไปก่อนเนี่ยก็คือโควิด เพราะตอนนี้เราต้องอยู่กับโควิดนะคะ โควิดเนี่ยก็จะมีไข้ได้นะคะ มีไอนะคะ น้ำมูก เจ็บคอนะคะ ซึ่งคนไข้ป้าหมอจะบอกว่าเจ็บคอมากๆนะคะ บางคนจะกลืนข้าวเนี่ยไม่ได้เลย หรือแม้แต่จะกลืนน้ำก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องมีน้ำมูก ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ พวกนี้เจอได้นะคะ อันที่สองนะคะ ยังไม่ไปไหนเหมือนกัน นั่นคือไข้หวัดใหญ่ถึงแม้ว่ามันจะน้อยลงแล้วก็ตาม แต่ว่าไข้หวัดใหญ่อาการเด่นๆก็คือไข้สูงเลยนะคะ ปวดตามตัวเยอะมากๆนะคะ น้ำมูกเยอะนะคะ แล้วก็เจ็บคอแต่อาจจะน้อยกว่าเรื่องของโควิดนะคะ ลืมไม่ได้อีกตัวหนึ่งไวรัสตัวที่สามนะคะ ก็คือในโดยเฉพาะเด็กๆก็คือ อาร์ เอส วี นั่นเอง ไข้ไอนะคะ เจอได้ เจ็บคอมีได้นะคะ เด็กๆกินน้ำกินนมน้อยลง แต่ว่าเรื่องของเรื่องใน อาร์ เอส วี อาจจะไอมากกว่านะคะ แล้วก็ไอมีเสมหะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวอะไรที่เราควรจะต้องใช้ยาในการประคับประคองอาการไปนะคะ และอันสุดท้ายของตัวไวรัสนะคะ ที่มักจะเจอในเด็กๆนะคะ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ ป้าหมอยังเจออยู่เรื่อยๆนะคะ ทำให้เป็นแผลในคอมากๆเลย นั่นคือไวรัสมือเท้าปากนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มของเอนเทโรไวรัสนั่นเอง ถามว่าเอนเทโรไวรัสเองเนี่ย มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มักจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับของอาการเด่นๆเรื่องเจ็บคอเลยนะคะ เป็นแผลในคอนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นอาการของอาการร้อนในที่เรามักจะพูดกันบ่อยๆนะคะ แต่เด็กๆเนี่ยจะเป็นแผลเต็มคอเลย บางคนเป็นดาวกระจายเต็มคอเลยนะคะ แล้วก็จะมีผื่นที่มือแล้วก็ที่เท้าด้วยนะคะ ไข้สูงเด็กๆกินไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมีตัวช่วยนะคะ ในการที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะกินข้าวได้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยก็คือในกลุ่มของไวรัสละ คราวนี้ถ้าเป็นกลุ่มของแบคทีเรียล่ะ จะเป็นยังไง ก็เพิ่งจะเจอเคสนะคะที่เป็นเรื่องของแบคทีเรียเนี่ยเด่นๆของแบคทีเรียเลยก็คือไข้สูงนะคะไข้จะสูงปิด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 เลยบางคนสามเก้าสี่สิบเลยหนาวสั่นนะคะปวดเมื่อยตามตัวได้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบคทีเรียเองเนี่ยก็มักจะเป็นสาเหตุจากเรื่องของคออักเสบคอแดงนะคะทอนซิลอักเสบเป็นหนองในทอนซิลนะคะหรือว่ากล่องเสียงอักเสบซึ่งก็อาจจะมีอาการของเสียงแหบนะคะแล้วก็พูดได้ไม่เต็มเสียงนะคะคือน้ำลายลำบากแล้วก็เจ็บคอด้วยนะคะซึ่งถามว่าตรงนี้ก็อาจจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะนะคะในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียแต่เราก็คงจะต้องมีตัวช่วยอื่นๆที่ช่วยให้สามารถที่จะละลายเสมหะนะคะช่วยให้เกี่ยวกับเรื่องของบรรเทาอาการระคายเคืองในคอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไม่ว่าจะเจ็บคอจากไวรัสหรือแบคทีเรียเราก็คงจะต้องใช้ยาหลายๆตัวในการรักษาไปควบคู่กันนะคะต่อมาถ้าไม่ใช่เรื่องของอาการของติดเชื้อล่ะจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ของป้าหมอนะคะเพราะว่าเจ็บคอคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยบางคนตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็มักจะเจ็บคอมันไม่เชิงเจ็บคอเหมือนในกลุ่มของการติดเชื้อนะคะแต่ว่าเด่นๆก็คือไข้ไม่มีนะคะแต่มีเรื่องของจามน้ำมูกนะคะคัดจมูกค่ะแล้วก็ตื่นมาคอแห้งนะคะเหตุผลก็คือในกลุ่มของคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยเขานอนอ้าปากเพราะว่าเขาหายใจไม่ออกเพราะว่าคัดจมูกนะคะตื่นมาคอแห้งระคายเคืองคอบางคนก็ไอ <coughs> แบบนี้นะคะอันที่อันที่หนึ่ง อันที่สองนะคะตัวที่อาจจะต้องคิดถึงด้วยเนี่ยก็คือในกลุ่มของกรดไหลย้อนนะคะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของกรดเนี่ยไหลย้อนขึ้นมานะคะแล้วก็ระคายเคืองในส่วนของกล่องเสียงนะคะเราก็รู้สึกคันคอแล้วก็เจ็บคอแต่ว่าในกลุ่มของการกรดไหลย้อนเนี่ยอาจจะมีอาการร่วมด้วยอย่างเช่นมีการเรอเปรี้ยวนะคะมีอาการจุกแน่นนะคะตรงยอดอกถ้าเป็นตรงนี้เองจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องมาปรึกษานะคะคุณหมอเฉพาะทางทางเดินทางเดินอาหารนะคะต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นโรคที่อาจจะต้องระวังแล้วก็ต้องคิดถึงนะคะ ร้ายแรงมากขึ้นนะคะก็คือในกลุ่มของมะเร็งนะคะโดยเฉพาะมะเร็งในช่องคอนะคะหรือว่ามะเร็งของกล่องเสียงในกลุ่มพวกนี้ก็อาจจะเจ็บคอได้นะคะแต่อาจจะมีลักษณะของการกลืนลำบากนะคะมีอาการของเอ่อเจ็บบริเวณที่จะกลืนอาหารนะคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยให้รีบกลับมาพบคุณหมอนะคะกลับมาพบแพทย์ดีกว่าคราวนี้ถ้าในส่วนของไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อหรือว่าในส่วนของเป็นภูมิแพ้ของป้าหมอที่เป็นโรคเบาๆเนี่ยนะคะจะต้องจัดการยังไงนะคะป้าหมอมีตัวช่วยนะคะซึ่งถามว่าตัวช่วยที่ตอนนี้เนี่ยมักจะมีการใช้กันอยู่เรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะการเป็นไวรัสหรือหวัดธรรมดานี่แหละที่อาจจะมีอาการเจ็บคอด้วยนั่นคือตัวของสเปรย์พ่นคอนะคะซึ่งป้าหมอจ่ายให้คนไข้อยู่บ่อยๆเลยนะคะเนื่องจากว่ามันจะเป็นตัวที่สามารถที่จะยับยั้งนะคะขบวนการอักเสบนะคะโดยเฉพาะถ้าเราใช้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรจากธรรมชาติเนี่ยตัวนี้จะช่วยได้มากนะคะไม่ว่าจะเป็นใน คุณพ่อคุณแม่ก็คือในผู้ใหญ่หรือว่าในเด็กน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะโดยเฉพาะถ้าเด็กน้อยเนี่ยมีอาการของมือเท้าปากเนี่ยตัวนี้ต้องใช้เลยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถกินข้าวได้นะคะส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่กินข้าวไม่ค่อยได้นะคะระคายเคืองคอก็ควรจะพ่นด้วยนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือจะเป็นสเปรย์พ่นคอที่อันที่หนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ในเด็กนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ในเด็กเนี่ยอายุตั้งแต่สองปีขึ้นไปเลยนะคะไม่ควรจะมีน้ำตาลนะคะเพราะว่าเออถ้าเป็นน้ำตาลเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นสารสื่ออักเสบได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตัวที่มีน้ำตาลก็จะดีที่สุดค่ะต่อมาไม่ควรมีแอลกอฮอล์นะคะไม่ควรจะมีกลุ่มของเมทิลซาลิไซเลตที่ทำให้เกิดอาการแสบเผ็ดร้อนคือถ้าในผู้ใหญ่อย่างพวกป้าหมอเนี่ยอาจจะชอบอะไรที่พ่นแล้วมันเย็นๆนะคะแต่ว่าถ้าในเด็กๆเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันจะทำให้มีอาการแสบแล้วก็รู้สึกขมๆคอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวที่ไม่มีเมทิลซาลิไซเลตเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับเด็กด้วยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบตัวที่ขมๆคอด้วยเพราะฉะนั้นป้าหมอว่าถ้าเลือกตัวที่ไม่มีเมทิลซาลิไซเลตเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึก enjoy แล้วก็ happy กับการใช้สเปรย์พ่นคอมากขึ้นนะคะ อันต่อมาก็คือมีสารสกัดจากสมุนไพรค่ะในการช่วยต้านแบคทีเรียนะคะตัวนี้สำคัญมากๆเลยซึ่งจะเป็นสารสกัดจากเปลือกส้มนะคะตัวนี้ก็จะช่วยได้มากแล้วก็อาจจะมีตัวที่ช่วยเพิ่มความชุ่มคอนะคะเป็นสารสกัดจากรากชะเอมค่ะรากชะเอมก็เหมือนที่เราอมยาอมนะคะชุ่มคอมากขึ้นนะคะช่วยในการขับเสมหะได้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรสชาติดีเพราะว่ามันมีสารสกัดจากเปลือกส้มเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถพ่นได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ใช้ได้ในเด็กด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ายาพ่นคอเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะคะที่จะใช้ร่วมด้วยช่วยกันซึ่งไม่ใช่จะแค่การเจ็บคอนะคะไอเสมหะก็สามารถช่วยได้นะคะตัวที่ปอหมออยากจะโชว์ให้ดูนะคะก็คือตัวนี้ค่ะจะบอกว่ามีสีส้มนั่นคือรสส้มนั่นเองจะบอกว่า step ที่ใช้ง่ายๆเลยนะคะเขย่าขวดนิดนึงนะคะเปิดฝาค่ะง่ายๆแค่นี้จะพบว่าในตัวนี้เองเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นแกนออกมาแบบนี้นะคะที่ยื่นออกมาสามารถทำให้เราเนี่ยพ่นตรงจุดที่เราเจ็บได้จริงๆอย่างเช่นถ้าเราพ่นไปสู่ถึงในคอเด็กที่เป็นมือเท้าปากที่อยู่หลังคอเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้ง่ายๆเลยแล้วก็เด็กๆหดได้ง่ายๆด้วยนะคะเดี๋ยวป้าหมอจะพ่นให้ดูนะคะ อืมหอมแล้วก็รสชาติดีเลยค่ะไม่ขมเลยนะคะเด็กๆชอบแน่นอนนะคะแล้วก็ปิดแบบนี้ง่ายมากนะคะแค่นี้เองค่ะสามารถใช้ได้เรื่อยๆตามที่ต้องการเลยนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเด็กๆเองเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะแล้วก็ใช้ได้บ่อยๆนะคะดังนั้นขอฝากไว้ด้วยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามค่ะวันนี้ป้าหมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ